มาปิดท้ายวันนี้นะคะกันเรื่องของสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอค่ะ เปิดตัว สาม เทคโนโลยีใหม่นะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ก็เตรียมที่จะผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการส่งออกนะคะและฐานฐานการผลิตของสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มในภูมิภาคอาเซียนด้วยค่ะ นางสุทธินีผู้พกานะคะผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดตัว สาม เทคโนโลยีผ้าไทยล่าสุดเลยนะคะโดยมีเป้าหมายในการผลักดันไทยให้เป็นศูนย์กลางการส่งออกและเป็นฐานการผลิตสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มในภูมิภาคอาเซียนที่ขณะนี้ไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อันดับที่สองรองจากอินโดนีเซียสำหรับ สาม เทคโนโลยีผ้าไทยล่าสุดนะคะได้ถูกคิดค้นขึ้นภายใต้แนวคิด สาม รูปแบบได้แก่นวัตกรรมสิ่งทอเป็นการพัฒนาเสื้อผ้าให้เป็นไปมากกว่าสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มทั่วไปนะคะอย่างเช่นผ้าสะท้อนน้ำเป็นต้นนะคะสิ่งทอวัฒนธรรมค่ะเป็นการประยุกต์วัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นให้เข้ากับผลิตภัณฑ์เครื่องนุ่งห่มไทยขณะเดียวกันจะมีการสร้างจุดขายในด้านคุณภาพและมาตรฐานสิ่งทอไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลภายใต้เครื่องหมายคุณภาพ Smart Fabric เนื้อผ้าอัจฉริยะเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะและเพิ่มความได้เปรียบในการแข่งขันทางการตลาดให้กับผู้ผลิตอีกด้วยเช่นกันนะคะก็เป็นเรื่องของการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีนี้สามารถนำมาใช้ได้กับทุกผลิตภัณฑ์เลยทีเดียวนะคะ เห็นบอกว่าจะมีชุดไหมป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ด้วย
อืม ใช่แล้วน่าสนใจมากๆนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของสามเศรษฐกิจในเช้าวันนี้นะคะเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ